กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเจาะแก่น VI นะคะวันนี้จะพาไปเติมทัพมุมมองการลงทุนแบบ VI กันต่อค่ะ กับสุดยอดนักวิเคราะห์อย่างพี่ป๋องสุกิจอุดมสิริกุลนะคะ วันนี้จะมีมุมมองอะไรเกี่ยวกับกลุ่มอสังหากันบ้าง ไปติดตามพร้อมกันค่ะ
ผมจะพูดง่ายๆอย่างนี้นะครับ10 ปีที่ผ่านมากับ10 ปีในช่วงที่เกิดวิกฤตต้องบอกว่า10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย การเปิด คอนโดเนี่ยการยอดขายเนี่ยยอดโอนเนี่ยนะครับซื้อจริงๆจดทะเบียนเนี่ยประมาณ 300,000 ก็คือปีละ 30,000 นะครับ10 ปี ก่อนที่จะ10 ปีในช่วงวิกฤตก็ 300,000 ก็คือใกล้ๆกันคือ10 ปีเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยประมาณสัก 300,000 ใกล้กัน ปีที่เกิดฟองสบู่ในคอนโดเนี่ยคือปีที่เมื่อกี้เราพูดไปปี 37 ประมาณ 70,000 ใน1 ปีนะฮะมียอดจดทะเบียนประมาณ 70,000 ปีล่าสุดคือปีที่แล้วเกือบ 70,000 ละ 67,000 คือมันกำลังเริ่มเห็นอะไรบางอย่างว่า อัตราการเพิ่มขึ้นของการจดทะเบียนคอนโดมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ มองไป2 ปีข้างหน้าเขาไม่น่าจะต่ำกว่า 60,000 เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเรื่องของ ความเสี่ยงในส่วนของ ตลาดอสังหาริมทรัพย์ ที่เกิดในส่วนของคอนโดมิเนียมที่เราพูดกันปัจจุบันทำไมก็เพราะว่าตัวเลขเหล่านี้มันบอกแล้วว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ แล้วก็คอนโดที่เราเห็นเนี่ย เป็นคอนโดที่ราคาไม่แพง เป็นคอนโดประมาณล้าน2 ล้านเนี่ยโดยส่วนใหญ่ คำถามคือคอนโดล้าน2 ล้านเนี่ยจริงๆมันเป็น segment ที่เป็นยังไงมันเป็น segment ที่ง่ายแก่การลงทุนง่ายแก่การซื้อง่ายแก่การเก็งกำไรมันใช้ต้นทุนไม่มากนะครับดังนั้นเนี่ยภาพนี้ครับคือเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะใช้ประเมินว่าหรือเราชี้ให้เราเห็นว่าความเสี่ยงของฟองสบู่เนี่ย มันมีโอกาสเกิดขึ้น นอกจากนี้แล้วเนี่ยถ้าเราพูดถึงเรื่องของต่างจังหวัดซึ่งเมื่อกี้ผมเรียนไป คอนโดที่เปิดในเมืองก็ระดับหนึ่งนะครับ ในต่างจังหวัดก็เริ่มเห็น นะครับในต่างจังหวัดเนี่ยต้องบอกว่าสิ่งที่เกิดไปแล้วเนี่ย ในแง่ของการเปิด ในการที่ผู้ประกอบการเนี่ยไปในต่างจังหวัดเนี่ยไปออกโครงการเพิ่มโครงการเนี่ย มันจะอยู่ในพวกหัวเมืองใหญ่ๆเช่น แถวประจวบ ภูเก็ตเชียงใหม่ พัทยาชลบุรีนั่นคือสิ่งที่เกิดไปแล้วแต่ล่าสุดหรือในปีนี้สิ่งที่เราจะเห็นคืออุดร คือจะออกไปทางด้านอีสานคือเป็นการเปิดพื้นที่ใหม่นะครับเราก็ทำให้ราคาที่ดิน นะครับหรือว่าในเรื่องของราคาของคอนโดเองเนี่ยก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับถามว่าตรงนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไรแน่นอนครับมันเกิดขึ้นเพราะว่าเรามีความคาดหวัง ว่าจะมีการเปิด AEC ในปี 58 เพราะฉะนั้นจังหวัดอะไรก็แล้วแต่ที่มีส่วนที่เกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์ ของประเทศในการที่เราจะ รองรับเรื่องการเปิด AEC เนี่ยหรือว่าเป็นการค้าชายแดนเนี่ยแน่นอนมีโอกาสที่จะทำให้คนคาดการณ์ได้ว่าความต้องการที่อยู่อาศัยจะเพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นก็มีคนเริ่มที่จะเข้าไปจับจองแน่นอนเรานึกภาพดูการไป ซื้อคอนโดในต่างจังหวัดเนี่ยอย่างคุณทีน่าพูดเนี่ยเราเริ่มเห็นคอนโดต่างจังหวัด จริงๆถามว่าใครซื้อ แน่นอนก็ต้องมีคน กรุงเทพไปซื้อใช่ไหมฮะไม่ใช่เฉพาะคนต่างจังหวัดที่จะซื้อคอนโดอย่างเดียวภาพแบบนี้มันบอกเราชัดเจนว่ามันเป็นตลาดของการ ลงทุน ซึ่งในเมื่อลงทุนไปถึงจุดหนึ่งมันก็จะต้องพัฒนาไปเป็นการเก็งกำไรมันหนีไม่พ้นเพราะว่าการลงทุนไม่ได้ซื้อเพื่อที่จะถือมันจะต้องมีการขายพูดง่ายๆในที่สุดแล้วเพราะฉะนั้น ในเรื่องนี้ก็คือความเสี่ยงที่เรามองเห็นมันสรุปง่ายๆคือความเสี่ยงที่เรามองเห็นเนี่ยคือ โดยภาพรวมของจำนวนของ ที่อยู่อาศัยเนี่ยมันจะอาจจะยังไม่ได้สูงมากเมื่อเทียบกับวิกฤตแต่ถ้าเราเจาะลึกไป ในคอนโดมิเนียมเนี่ยมันเริ่มมีสัญญาณนะครับในระดับของคอนโดที่ราคา ไม่แพงเป็นส่วนใหญ่เนี่ยมันก็เป็นสัญญาณเราก็ไปที่ต่างจังหวัด ซึ่งขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ยมันก็เป็นสัญญาณที่บอกเราว่ามันมีโอกาสแล้วนะถ้าให้มันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆอีกเนี่ย ก็หมายความว่าอีกปี2ปีข้างหน้าเนี่ย ผมคิดว่า ความต้องการที่จะซื้อจริงๆเนี่ยกับ supply ที่จะออกมาเนี่ยมันจะเริ่มไม่สมดุลแล้วความหมายคือเราอาจจะเห็น คอนโดที่ยัง ขายไม่ออกเนี่ยมากขึ้นนะครับและจริงๆเท่าที่ประสบการณ์ได้คุยกับคนที่เป็นนักลงทุนคอนโด ช่วงนี้จริงๆก็ขายยากนะก็ไม่ใช่ว่าซื้อคอนโดมาแล้วจะขายได้เลยนะมันก็ไม่ได้ง่ายนะเพราะฉะนั้นจริงๆก็ตลาดก็เริ่มที่จะ คือราคามันแพงขึ้นนะครับ มันแพงขึ้นก็ขายยากขึ้นก็เป็นธรรมชาติของการลงทุนนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เป็นความเสี่ยงที่เรามองเห็นชัดเจนในช่วงนี้นะครับ
In 2012,
ทิ้งท้ายกับประชาสัมพันธ์นะคะเมย์แบงค์ธนาคารอันดับหนึ่งจากประเทศมาเลเซียสาน
six countries were selected to send their best.
ต่อโครงการประกวดแผนธุรกิจระดับประเทศ ภายใต้ชื่อ โครงการ Go Ahead Challenge เฟ้นหาตัวแทนจาก
This year, the stakes get higher.
10 ประเทศในเครือเมย์แบงค์ร่วมเข้า
10 countries, a search for over 2,000 participants.
แข่งขันในโครงการประกวดแผนธุรกิจรอบสุดท้ายที่ประเทศมาเลเซีย ชิงเงิน รางวัลมูลค่ารวมกว่า
Take on the challenge to unleash your imagination and creativity.
72,000 เหรียญสหรัฐ หรือ ประมาณ 2 ล้านบาท พร้อมเรียนรู้และเติมเต็มประสบการณ์ในการ
Engage with the brightest mind.
ฝึกงานกับธนาคารเมย์แบงค์มาเลเซียและสาขาต่างประเทศอื่นๆนาน 2 ปีเต็ม
We have literally no much time to think.
โดยคุณสมบัติของ ผู้ที่สมัครเข้าโครงการจะต้องเป็นนิสิตนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่
Take on missions and tasks. Challenge your limits.
4 หรือจบการศึกษาและทำงานมาไม่เกิน 2 ปี
To battle for over 70,000 US dollars and a chance to join the Global Maybank Apprentice Program, the Maybank Go Ahead Challenge 2013.
มีเกรดเฉลี่ย GPA 3.0 ขึ้นไป มีทักษะทางด้านภาษาอังกฤษ และสามารถสมัครแข่งขันได้ ผ่านทางออนไลน์ในเว็บไซต์ www.goaheadchallenge.com ตั้งแต่วันนี้ถึง 24 พฤษภาคมนี้
Coming soon.
หรือ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
Register now at www.goaheadchallenge.com.
026585050 ค่ะ ครบถ้วนกันทุกมุมมองแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นหลักการเลือกหุ้นนะคะรวมถึงมุมมองจากนักวิเคราะห์นะคะสัปดาห์หน้าห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดค่ะที่น่าจะพาทุกท่านไปตามติดบรรดาพี่ๆ VI นะคะในการไป company visit บริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนกันต่อค่ะแต่สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะระหว่าง1สัปดาห์ที่คิดถึงกันนะคะสามารถเข้าไปร่วมพูดคุยกันได้ที่ www.facebook.com/เจาะแก่น VI นั่นเองค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วทีน่าและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ